ค่ะกลับมาพบกับครัวแล้วแต่เราไป Nattakan อีกแล้วนะคะ วันนี้นัทจะเสนอเมนู เขาเรียกอะไรแกงเผ็ดเหรอ น่าจะแกงเผ็ดนะคะ วันนี้นัทจะทานกับขนมจีนนะคะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ พริกแกงลงไปนะคะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ผัดไฟอ่อนนะคะ ผัดไปสักพักนะคะ พริกแกงเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่หมูลงไปนะคะ ผัดหมูนะคะให้พอสุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกเราก็จะใส่ กระชายนะคะ ใส่พริกค่ะ ผัดทุกอย่างรวมกันนะคะ เราก็จะใส่นมจืดลงไปนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักนะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ที่นัดใส่ นมลงไปเพราะว่า นัดไม่มีกะทินะคะ ผงปรุงรสค่ะ ผงนัวนะคะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลานะคะ พอพริกแกงของเราใกล้เดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่นี่เลย ตรีนลงไปค่ะ เท้าไก่นะคะ ลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ เราอยากทานอะไรเราก็ใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวต้มไปสักพักนะคะ พอเขาเดือดแล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะนี่นะจะใส่แครอทด้วยนะคะ มะเขือเปราะกับมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงสดๆจาก สวนเลยค่ะ คลุกเลยนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้สักพักนะคะ พอผักเริ่มสุกแล้วเราก็จะมา ใส่ใบมะกรูดนะคะ เด็ดใส่ลงไปเลยค่ะ ตบท้ายด้วยโหระพาค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ คือตีนไก่เนี่ยนัดต้มไว้แล้วนะคะคือเขาเปื่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตีนไก่เปื่อยๆ มีลูกชิ้นปลาด้วยนะคะ นี่ ผัก วันนี้มีส้มตำด้วยนะคะ แล้วก็หมูทอด สวยกันเลยนะคะ งั้นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องครัวแล้วแต่เราของนัทด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love.